ค่ะวันนี้ก็พบกับช่องคนรักต้นไม้168นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเพาะนี่นะคะ นี่ เป็นเมล็ดผักชีนะคะ ผักชีต้นหอมนี่ค่ะ นี่ เราซื้อมา ห่อละ10 บาทนะคะ ถูกมากเลยค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเพาะกันนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะเอาแช่น้ำนะคะ เราจะแช่น้ำไว้ประมาณ1 คืนนะคะทุกคน ก็จะเอาวันนี้เราจะเพาะ เขานะคะ เราก็จะแช่น้ำไว้เนาะ เสียงรถค่อนข้างจะดังนะคะทุกคน ก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าบ้านอยู่ติดถนนเลยนะคะ เราก็จะแช่ เพาะประมาณนี้นะคะ เราก็จะปิดฝาไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเก็บไว้ที่ร่มนะคะทุกคน เดี๋ยวมารอดูกันค่ะ อันนี้เราก็แช่ เมล็ด ผักชีหอมป้อมไว้ได้1 คืนแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาปลูกกันเนาะ ก็จะเอาน้ำออก นี่นะคะทุกคน อันนี้เราก็ทำเป็นร่องไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ เมล็ดลงไปเลยเนาะ แบบนี้เลย ไม่ต้องหนามากนะคะ นี่ ปลูกง่ายๆเลยนะคะทุกคน ปลูกง่ายๆเลย เสร็จแล้วเราก็จะ กลบดินเลยนะคะ เอาดินกลบเมล็ดเขาไว้เลยนะคะ แบบนี้เนาะ ง่ายๆ ดินกลบเมล็ด นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารดน้ำเขานะคะ อันนี้นะคะทุกคน อันนี้เราก็ปลูกต้นผักชีหอมป้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็รดน้ำเรียบร้อยแล้ว เราจะรดน้ำเขาทุกวันนะคะ วันละ1ครั้งก็พอค่ะ เราจะรดตอนเย็นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมารอดูเขาค่ะ นี่นะคะทุกคนดูต้นผักชีนะคะของเรา งอกดีมากเลยค่ะทุกคนที่เราปลูกไว้3แถวนะคะ เห็นไหม คือเขางอกดีมากเลย โอ้ปลูกแค่นี้ก็เหลือกินแล้วค่ะ ผักปลอดสารพิษนะคะ เราก็สามารถ ปลูกไว้ที่บ้านง่ายๆเลยนะคะทุกคน อันนี้เรารดน้ำเมื่อกี้แล้วนะ ดูต้นเขา ล้มลงเมื่อกี้รดน้ำแรงไปหน่อย นี่นะคะ นี่ ค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널.